อมรขี่หลังเลยจ้ะ ไป โคตรเท่
เอาอ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยว
เขาบังคับของเธอเป็นคน
Make it jump, Cody!
เดี๋ยวยิง
ยิง
ยิง ยิง
Hey, Beetle, slow down!
โอ้ย เจ็บ
Cody, slow him
อ๋อมันโดดได้ด้วยนี่
เจ็บ
down!
ว่า
I can! Stop backseat driving!
เจ็บ
Ugh! Four down what?
มัน
Shoot them!
มันต้อง มันต้องยิงไอเหนียวเปล่า
Kill them, May!
Stop backseat shooting!
วะ
เขายิงไอเหนียวไม่ได้
มันต้องชนเหรอ อ๋อ มันกระโดดข้ามได้
โอ้แต่เลือดน้องจะหมดเหรอ
หมดก็ไปวิ่งมาใหม่ คือน้องกินได้
Oh, is that nectar? No,
เซฟวิ่งแล้ว
definitely not.
ยี่ ยี่ ยิงแหลกลาน
<laughs>
โอ้ ไม่
Hey, you better not get us killed if you want that nectar!
นี่ก็ขี่ไปถึงบ้านได้เลยดิ
โอ้
No! Still no! Shoot them! Nice one, May!
โห เต็มเต็ม เอออ้าว ไม่ได้ดู โอ้ยโอ้ยจะตายแล้วเหลือขีดเดียว
จะตายแล้ว ไม่ไม่ยิงเรียบร้อย
เดี๋ยว ไม่เห็นไงตอนแรกอะแต่มันมาเริ่มตรงนี้แหละ มันเพิ่งเซฟไปเมื่อกี้ มันแบบมันมาเร็วมากเลยอะมันยิงไม่ทันอะเนี่ยมันไม่ทันนะ โอ้ย อะไรวะ
Hey, Beetle! Uh, we're running out of tree!
เรากำลังวิ่งออกไปจากต้นไม้ โอ้โอ้ น้องบินไหวไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องเจ็บ น้องเจ็บ อย่าทำน้อง
โหอย่างเยอะ
อย่าทำ
โอ้ยปีกไหม้แล้วเนี่ย
Oh, come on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 .
<laughs> จำทิ้งน้องเลยเหรอ
ตุยเลยอ่ะ
ใช่เราทิ้งจะจัด เอาแล้ว
เอาอ่ะ
กล้ายังไงกล้าดียังไงมาท้าทายราชินี
We know you're not the real queen.
ฉันรู้ว่าแกไม่ใช่
Robot!
ควีนจริงๆแกเป็นหุ่นยนต์
<laughs> แล้วใครสร้างมันขึ้นมาวะ
<laughs> เออ Attack ยิงมัน แกมันต้องไอเหนียวก่อนไหมแกทำอะไรวะ
ไม่รู้มันมีให้สไลด์อ่ะ
เดี๋ยว
มันต้องยิงข้างหลังแน่เลยสไลด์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 ไปยิงข้างหลัง เออ แล้วก็กลับมายิงพึ่งแล้วกลับมายิงพึ่งเขาสไลด์ไปยิงต่อ
เคเค โอ้ยเกือบโดน โอ้ยโดน
เอ้ยไปเอ้ย จริงเราสไลด์อย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องสนใจลูกน้อง
นั่นน่ะสิ เพราะไอ้พึ่งมันก็ไม่ได้สตันน่ะ
ไม่ต้องสนใจลูกน้องเลย สไลด์ยิงสไลด์ยิงต่อ
แต่ว่าลูกน้องก็สตันอยู่นะ เฮ้ยตูดหลุด เดี๋ยว ตูดหลุด
ต่อไปต้องยิงยิงไหนอ่ะ
ต้องสไลด์อะดิ Get to the other side
อ้าวกูโดนอะไรตายวะ
คราวนี้อะไรอะสไลด์ สไลด์มันสไลด์มายิงได้ข้างหลังอะที่เดิม
ที่เดิมเหรอโอ้ย
เออตรงข้างหลังมันอะ
ไอ้นี่มันบังไอ้พึ่งมันบังมันมีโล่
มันมีไอตรงตัวมันอะเออไอตรงได้ได้
ยิงหน้าก็ได้นะ ยิงหน้าด้วยยิงหน้าด้วย โอ้ยตายอีกแล้ว
เดี๋ยวเขาจะรักษาชีวิตไว้ก่อนนะเขาเหลือครึ่งเดียวอ้าวเขาตาย <laughs>
ยิบหายแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องสนใจลูกน้องเลยไม่ต้องสนใจลูกน้องเลย
ขอสตันสักหน่อย
เฮ้ยมันเป็นดาบมันเป็นดาบ
เออมันเป็นดาบไง
ยิงหลังไปยิงหลัง
เดี๋ยวมันไปไม่ได้อ่ะ
มันจะพ่นไฟอะเด็ก
เครื่องบินมาอีกแล้วอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตาย
โอ้ my god หลบยังไง
ตาย อย่าเพิ่งตายนะ
โอ้โหโอ้โห
โอ้ย
ยังอีกเหรอมึงยังไม่หมดอีก
โอ้ย <laughs> ตายอีกแล้ว กระโดดไม่เก่งเลย
อ้อมหลังอ้อมหลังอ้อมหลังเอาหลังหลังแตกหมดแล้วนี่ว่า
อ้าวหลังแตกหมดแล้ว
แตกหมดแล้วงั้นต้องยิงหน้าแล้ว
น่ะไอ้ดาบมา
โอ้ยโดดแล้วยังโดนได้เหรอเนี่ย ยิงยิงยิง เออ เหลือแค่ล่างแล้วเหลือแค่ตูดเหลือแค่ตูด
เอาอีกแล้ว เดี๋ยว
โอ้โหอย่างใกล้เออเนี่ยไอ้กันไกร
เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้ไก่ โอ๊ย หลายอันจัดเลยกันไกลเนี่ยโอ๊ยอยู่ดีๆโผล่มาได้ไง
เออแม่ง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดน
โดนคนละหนึ่งจึก
มันหลายอันจัดเลยอะ โอ๊ยตายอย่าเพิ่งตายนะ
ยิบหายแล้วปั๊มเร็วๆ
ฟื้นละฟื้นละ
เออ
โอ้ อะไรเนี่ย
ยิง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 
มันไม่โดนอ่ะมันไม่โดนมันไม่มีมันไม่มี
เป็นไรมันต้อง ยิงมันต้องยิงลูกน้องก่อนมันเป็นโล่ยิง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 
ยิงไม่ได้มันไอ้นี่ครูดาว
เออ อ้อยโดนทุบ
อุ้ยโดนทุบ โอ้มันมันหลายตัวจัง
ต้องรัวต้องยิงรัวเลยอ่ะโอ้ยตาย
โอ้ยแกเขาตายอุ้ยดีนะแกตื่นพอดี
โอ้ดีนะเกิดพอดี
มันมีหลายตัวจัดเลย
ยิงยิงยิงจังหวะนี้แหละเออ
โอ้ยอ้าวแล้วเรายืนอะไรอ่ะ
แล้วกูเป็นไงแล้วอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวต้องยิงตรงไหน
ต้องยิงอะไรยิงตามัน
Time to seal the deal.
ยิงอะไรอ่ะไม่เห็นมันตายไม่เห็นมันโดนอะไรเลยอ่ะ
ยิงโซ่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  ยังยังยังไม่แตกอุ้ยมีต่ออีกเหรอ
โอ้ย เจ็บเจ็บ
เออ
โอ้ยจะตายแล้วเขาตายเขาตายโอ้ยเขาเกือบตาย
ระวังพื้นด้วย เออ
เดี๋ยวนะพื้นมันไอ้นี่มากเลยอ่ะ
ยิงโซ่ยิงโซ่ด้วย
พื้นมันหลายตัวมากเลยใจเย็นนะ มันไม่เห็นโดนโซ่เลยวะ
ไม่มีแล้วพื้นอ่ะ มันเป็นโล่อยู่ต้องพังโล่ก่อน ไปหมดแล้ว
ระวังที่พื้นเด้อ
โอ้ย ยิงโซ่ยิงโซ่ยิงโซ่
โดน ฉันเป็นราชินีผึ้ง อ้าว
โอ้ยน้อง
น่ารักจัง
Oh, she's actually really furry and sweet.
Yeah.
ขนฟูมาก
No, no, I am the Wasp Queen.
ฉันเป็นราชินีผึ้ง
โดนจับ ไป
No, no, no.
แกหลอกฉัน
Robot.
มันเป็นแค่ stupid Bumblebee
Oh, don't take my nectar.
อะไรวะเนี่ย
Wait!
เราต้องสู้กับมันต่อเหรอ
Help me do something!
Cody! Shoot the nectar tank!
Shoot the nectar tank.
Let's see if this stings!
โอ้โห อย่างแม่น
<laughs> ระเบิด โอ เอ็ม จี นี่เราทำทั้งหมดเพื่ออะไรวะ
โดนกระลอกกัดไป
ที่นี่ที่ไหน
Oh, that hurt.
Are you okay?
เธอโอเคหรือเปล่า
I have nothing to live for now. I'm no longer a wasp queen. What's the point if you can't be special?
But, but you are special.
มันจะ สำคัญอะไรถ้าเราไม่มี อะไรเป็นพิเศษเลย
You are one of the noblest pollinators in nature.
I I am?
Yeah, of course. Bees pollinate crops that feed ninety percent of the human population.
เออ น่ารักว่ะ
Without you guys, <laughs> well, humans would just die.
ใช่แล้ว ถูก ต้อง
He's right.
ถูกต้อง
Really?
หนังบอกว่าผึ้งมันมีความสำคัญใน
So I am special?
No!
ระบบนิเวศมาก ถ้าไม่มีผึ้งก็ไม่มีมนุษย์
You're a traitor! And you two, why haven't you killed the traitor?
She helped save us.
ทำไมไม่ฆ่าคนทรยศ
Special.
Yeah, and all the wasps have gone.
แต่ เธอเพิ่งช่วยพวกเรา
I mean, we don't need to kill her, do we? Huh?
อ๋อ
Oh, so you're on the same team now?
แม่ง
Shoot them all!
อันนี้ต้องมาสู้กับกระรอกต่อแล้วเนี่ย อะไรครับเนี่ย
Hey, door, door!
ล็อกด้วย
Good luck!
Hey!
โชคดี นะ
Take us with you!
Hey! We just saved your furry ass!
เออ
Come on, Cody! Over here!
ทิ้งเราเฉย
You drive!
มีเครื่องบินด้วยวะ
What? May, this is a plane!
ขับเครื่องบิน
It's not a station wagon!
จะเกมไหนเกมไหน ก็หนีไม่พ้นอีขับขับใช่ไหม
Where's the gas?
อ๋อ อีเครื่องบินกางเกงใน
Hold your fire! Man the cannons! I want air coverage! Code Knights, hunt them down!
อืม
Go, go, go!
อืม เอาวะ
โอ้ my god
แล้วกูต้องเล็งอีกแล้วเหรอเนี่ย
Hey! <laughs> You see?
เราเป็นคนยิงเราเป็นคนขับ
Never underestimate my underwear.
เฮ้ย มันยิงได้รัวๆว่ะ
Oh, stop raising your pants!
ดีดีดี
Focus on flying!
All right, I'm revving it. I'm revving it.
Don't crash into anything!
เร่งความเร็วได้ไหมเอ้ยได้ว่ะเอาแล้วมึง
มันไม่เหมือนอันนั้นที่แบบ
Clear the way. Just shoot something.
ไอ้ปืนไฟตอนแรกแม่งชาร์จกว่าบางที
Shoot, shoot.
Wow!
แม่ง แบบไม่ได้ยิงในทันทีอะ
And I thought the match gun packed a punch.
Yeah, no kidding.
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
What kind of explosive acorns did they put in that thing?
Cody, the gates are closing! Pump it!
เร็วเร่งความเร็วเร่งความเร็ว
เดี๋ยวมันแคบจัง
เม้มปาก <laughs> เม้มปาก
Hey!
ประตูจะปิดแล้วเร่งความเร็วไม่ทันแล้ว
โอ้ย อ้าวเชิด
เฟลเลย
ปีกชนชิบหายบังคับอย่างยากเลยครับ
<laughs> ต้องเร่งต้องเร่งความเร็ว แม่งปิดอ่ะ
Hey!
ซ้ายดีกว่าเมื่อกี้ไปขวาแล้วยิงประตู
Oh!
Cody, the gates are closing! Pump it!
Going as fast as I can!
เหมือนกันเลย จะไปซ้ายจะไปขวา
โอ้ยมันชนอะไรวะ
นั่นน่ะดิ ไม่ทันแล้ว มันต้องเอียงป่ะ เฮ้ย ผ่านได้ไงวะ โอ้ย
โอ้โห
กระลอก
โอ้ my god
นี่มันเกมยิงรถถัง <laughs> โอ้
Keep it steady, Cody, keep it steady!
I'm trying!
Oh, just go straight!
All right!
บังคับให้ตรง เดี๋ยว เราเดี๋ยว
Shoot them! Shoot them!
Just go faster!
ไปหมดแล้ว
And I'm maxed out!
All right, well,
ขวากัน
don't crash the plane!
You're distracting me! Just take them down!
โอ้ย โดน โดน โดน
โอ้ยมีป้อมด้วย
I'll handle the ones in the back, Cody!
มันมีขับตามมานี่หว่า
Nice one, May! Ah, uh, we got more trouble ahead!
โอ้ย
โอ้ my god กูต้องไปรูไหน
โอ้ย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  กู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 
ยิงยิงยิงสักรูยิงรูนี้รูว่างรูว่าง
ยิงทุกรู
Right.
ยิงแม่งทุกรู
Incoming fighters behind us!
เดี๋ยวนะ มันมี คนตามมา รอแป๊บ
Ha ha! Woo!
The plane's not looking too good!
เฮ้ย ป้อม ป้อม ป้อม
Whoa! This is escalating quickly!
Your underwear won't hold much longer!
โอ้ย
โอ้
เหลือสามขีด
โอ้โห หืม เอาว่ะ
เอาว่า
ออกมาแล้ว
โอ้ย
Time to say goodbye, little doll. Can't wait to smash your wooden face.
โหจะต่อยหน้าฉันเลยเหรอ อะไร
เอาว่ะตัวตัว เอานี่มันเกม fighter
โอ้ยหลบไงเนี่ย
Hey!
Stand still.
Hey, how's it going up there?
Ah!
Cody, steer the plane!
Hey,
สู้ๆนะ
เดี๋ยว
Hey, just,
อุ้ยมันปล่อยพลังด้วย
มันชาร์จได้ด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเป็นตัวใส่ยา
โอ้ย แล้วกูเล่นเกมนี้แบบนี้ก็คือเก่งเหลือเกินอือ อ้าวมันทุ่ม ทำไมท่าแม่งเยอะจังวะ ทำไมเราทำได้แค่เตะต่อยวะ ไม่ยุติธรรมเลย
เฮ้ยแต่เรา เราถึกกว่าเยอะไม่เป็นไร
ตายไปแล้วอะ
limit มันเออ
oh, you okay up there, May?
Yep.
Oh, oh no, the wheel! Oh,
Oh, hold on, Cody!
I'm trying! Oh, I'm losing my grip!
I'm here!
Ah!
อื้อหือ
โอ้โห
Oh! Oh!
ยังอยู่อีกเหรอ
That was close.
ยังอยู่อีกเหรอ
กลายเป็นเครื่องร่อนละ
เฮ้ยเราต้องเราต้องควบคุมน้ำหนักขวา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 
เราต้อง balance
That fight?
กลับมาซ้ายซ้ายเอออยู่กลาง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 
Well,
กลางกลาง ขวานิดขวานิด
on to Rose's room.
เออกลางกลาง
Hang on!
กลางกลางซ้ายซ้าย
โอ้ย โอ้ย ชนชน
Hey!
Whoa!
จักรยาน เสียงแกหายอ่ะ
ฮัลโหล
เออ มาแล้ว
Think the squirrels will be mad about the plane?
ชน
อะไรวะเนี่ ย
Well, they shouldn't have stolen from us in the first place.
I'll never look at a squirrel the same way again.
โอ้ย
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 โอ้ยซ้าย
ชน ชนทุกอย่าง
กลางขวาขวาขวาเออ
นี่ล่อนมาถึงไหนแล้วเนี่ย
เอามัน ขวาขวา ซ้ายซ้ายซ้าย
<laughs> ขับรถเร็ว ขับรถเร็ว
เริ่มตรงไหนวะเนี่ย
ไม่ไกลไม่ไกล
ขวาขวาขวา
แต่แม่งขับรถเร็วจัดเลยอะ
ซ้ายซ้ายซ้าย กลางกลางกลางขวาขวาเออซ้าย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  ขวาหน่อยขวาขวา
Hang on!
Hey!
มีร่อนไปไหน
อยู่กลาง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 
มีร่อนไปไหนเนี่ย
Aim for Rose's room! The window's open!
Yoo-hoo! Here we go!
นี่นี่ห้องโรสหน้าตาเป็นแบบนี้เหรอ มันใช่เหรอ
นั่นน่ะสิกูไปไหนเนี่ยแล้วกูออกมาไหนเนี่ย
อ๋อ นี่ไง นี่ไง นี่ไงบ้าน บ้าน นี่ไง หน้าต่างเปิดอยู่ หน้าต่างเปิดอยู่
Hey!
อ่ะ cutscene พอดี
ไอ้ก็นอน
Mummy,
แม่
look who I found, Moon Baboon.
ฉันเจอมูนบาบู น
Remember him?
จำเขาได้ไหม
Oh,
โอ้
do you have that headache again?
แม่ปวดหัวอีกแล้วเหรอ
Okay.
โอเค
I won't bother you.
ฉันจะไม่รบกวนคุณ
But, but when you feel better, maybe we can play with Moon Baboon again.
แต่ถ้าแม่รู้สึกดีขึ้นแล้ว เรา จะมาเล่นกับมูนบาบู น
And all the other space toys you got for me.
กันได้นะ และของเล่นอื่นที่
We haven't played with them in a long time.
เธอเคยให้ฉัน เราไม่ได้เล่นด้วยกันนานมากแล้วสงสารน้อง
Oh, and I talked to Dad.
เออฉันฉันไปคุยกับพ่อ
I think he wants you two to become friends again.
มา ฉันอยาก อะไรวะ ฉันคิดว่าเขาอยากให้พวกคุณ
Just wanted you to know.
ฉันคิดว่าเขาอยากให้เรากลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้ง ลูกมันก็พยายามอะเนาะ
อืม
<laughs>
อะไรวะ
เกือบดีอะ
Whoa!
Oh, that is the last time I'm flying by the seat of your pants.
Oh, ha ha, you're a real comedian, you know that?
Seat of your pants.
Oh, thank you.
Look, there she is.
Oh, I miss her. Do you think she's okay?
Well, she looks fine. I mean, she's playing like nothing happened.
เธอโอเค ไหม
Thank goodness. Let's go and talk to her.
Yeah, but we should be careful. We don't want to scare her.
Are you saying I'm too harsh with her?
No, no, I meant she might get scared when she sees us. I mean, look at us. We've
เธออาจจะกลัวถ้าเธอเห็น
turned into a couple of dolls, remember?
เรา
Of course I remember.
เพราะว่าพวกเรากลายเป็นตุ๊กตา
Ay, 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 ay. Oh, are you really ready to talk to Rose?
พวกคุณแน่ใจนะว่า
Why not? She's our daughter.
Can you
พร้อมที่จะคุยกับรถแล้ว
without fighting each other?
Of course we can.
คิดว่าคุยกันได้โดยไม่ตีกันหรือ
Rose isn't the problem.
เปล่า
He is.
She is.
You see, I don't think you are
<laughs>
เห็นไหม
ready.
ฉันไม่คิดว่าพวกเธอจะพร้อมนะ
I think that he is.
เออถ้าพอก็
And are we gonna let him?
จบเร็วไป
เออ
No! Uh,
มันยังทะเลาะกันอยู่เลย เอาอะไรมาพร้อมอ่ะ
Wait! What if we can't make Rose cry?
เดี๋ยว ก่อน แล้วถ้าเราไม่สามารถทำให้โรสร้องไห้ได้ล่ะ
We'll be stuck like this forever.
เราต้องทำนะ ไม่งั้นเราก็ต้องติดอยู่อย่างนี้ตลอดไป
But she hardly ever cries.
แต่ว่าเธอร้องไห้ยาก
I know.
เนี่ย
มากเลยนะ
ไปส่อง
We'll, uh, we'll figure something out,
เราจะต้องหาทางออกได้แหละ
okay? Just, we really need those tears.
เราแค่ต้องการ น้ำตา
The bigger the better.
ไอลิงบาบูนปะเนี่ย
ใช่แล้วแหละเสียงจริงเลย
ไอลิงบาบูนอะ